ลูก CEO ท่านนี้เขาเป็นพญานาหมื่นเขาอยู่ที่แห่งนี้คนเดียว อยู่ไหนคะ ตอนนี้น้อง อุ้ยแฟนคลับเยอะมาก และตรงนี้คือ อุ้ย เราต้องทักทายยังไงดีคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ตอนกลางคืนเดินตรวจตึก นี่เรื่องจริงนะเนี่ย แล้วมาดูวงจรปิด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าช่วยอะไรได้บ้างนะ โอ้แต่ไปตรวจตึกกับเขา
ขี้เกียจเดินก็ขึ้นลิฟต์
ให้คนกดให้
นี่ถ้ากดเองได้คงกระโดดกดแล้ว
สนิทกับทุกคน โดยเฉพาะคนที่มาใหม่ แต่เราอยู่กับเขามานานแล้วเรากลายเป็นของตายสำหรับเขาแล้ว
ให้พาเขาไปรักษาให้ดีที่สุด น้องอะลุกขึ้นจากที่นอนชิดประตู
ค่ะ
ใช่ แล้วก็เดินไปหาพี่ต๊อก แล้วก็ไปนั่งที่เท้า ไปนั่งที่รองเท้าแก ก็คือพนักงานก็คือเห็นพร้อมกันหมดเลยวันนั้นตกใจค่ะ
ตกใจ
ใครเจอน้องถือว่าแต้มบุญสูงนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ประจำเจอปุ๊บหมดแล้วแต้มบุญชาตินี้
ติดต่อฝ่าย PR ได้
อ๋อเหรอคะถึงจุดนั้นแล้วอ๋อ
สามคำเกี่ยวกับสุรเมี๊ยว
มีเปียกไหม
น่ารักครับ นอนอยู่อย่างน่าขย้ำไอ้เต้าอ้วนไอ้เต้าส้ม
ตองแตงหาย
ว้าว สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและผู้โดยสารทุกท่านนะคะ ดิฉันมินทัชพรเลิศวิจิตรศิลป์นะคะ เป็นหัวหน้าลูกเรือเที่ยวบินพิเศษนี้ พาทุกคนมาขึ้นเที่ยวบินพิเศษกับ Air Asia ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Air Asia Academy ค่ะ ก่อนที่จะพาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินดอนเมือง เดี๋ยวเรามาพบกับเรียกได้ว่าลูก CEO กันดีกว่าค่ะ เอ๊ะทุกคนบอกว่ามินสนิทกับลูก CEO ขนาดนี้เลยเหรอ สนิทมากค่ะ เจอกันบ่อย แต่ที่สำคัญลูก CEO ท่านนี้เขาเป็นพญานาหมื่นค่ะ ที่ดินเขากว้างใหญ่เขาอยู่ที่แห่งนี้คนเดียวค่ะบุคคลสำคัญคนนี้เขามีพระพี่เลี้ยงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปถามพระพี่เลี้ยงก่อนเลยค่ะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนตามมาเลยค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นที่นั่งพักผ่อนของแบบชาว Air Asia ชาวหางแดงนะคะ ใครที่มา training ที่นี่ก็สามารถที่จะมาตรงนี้ชื่อเรียกเก๋มาก บันไดสู่ความสำเร็จ จริงๆที่นี่มี 3 ชั้นนะคะ เรามีหลายห้องเรียนเลยรวมไปถึงมีห้อง auditorium ด้วยค่ะ ส่วนใหญ่เราจะจัดงานการแบบแจกรางวัล งานประชุมงานสัมมนานะคะคอนเสิร์ตเนี่ยรออยู่เผื่อมีใครจะติดต่อมาก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะทุกคน อุ๊ยเขามากำลังเหมือนจะมีปาร์ตี้คริสต์มาสกันเลยค่ะทุกคนมินแต่งตัวตามธีมไหมคะโอเคตามธีม สวัสดีค่ะ ไม่ได้เตรียมกันเลย ทุกคนดูยืนแบบเบอร์ปกติครูแอมสวัสดีค่ะ
แบบนี้แหละผมไม่ได้ทำงาน
อ๋อไม่ได้ พอดีว่าจะมาหาท่านพระพี่เลี้ยงท่านหนึ่งที่แบบว่า ดูแลลูกพญานาหมื่นนะคะ เชิญเลยครับ ด้านหนึ่งเลยใช่ไหม สวัสดีค่ะท่านพระพี่เลี้ยง
สวัสดีค่ะ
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 อันนี้ขออนุญาตมาสัมภาษณ์พี่ลูกจันทร์หน่อยนะคะ
ยินดีค่ะ
แล้วในฐานะพระพี่เลี้ยงเนี่ยต้องเลี้ยงดูน้องของเรายังไงบ้างคะพี่ลูกจันทร์ทุกวันนี้
อ๋อ จริงๆแล้วเขาแทบจะดูแลตัวเองเลยค่ะคนนี้ก็คือ
ว้าว
เรามีแค่พวกแบบอาหารยาหลักๆคือดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตหาหมอฉีดวัคซีนควบคุมเรื่องของความสะอาดในการอยู่ร่วมกันในพื้นที่ค่ะ
ปกติเวลาเลี้ยงน้องเนี่ยให้ทานอาหารอะไรเป็นยังไงบ้างคะเป็นตามปกติหรือว่าแบบ
จริงๆแล้วปกติแล้วคะขออนุญาต มันจะอยู่อีกโต๊ะนึงอ่ะ อันนี้เป็นวิกของครูแอมซื้อให้น้องกัดน้องกัดยุ่ยหมดแล้ว
โอ้ย น้องกัดยุ่ยมาแล้ว
โอเค
อันนี้คือเหมือนคนดัดผม นี่หยิบของเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปหาคุณท่าน
โอเค
ไปกันดีกว่าค่ะพระพี่เลี้ยงเชิญเลยค่ะพี่ลูกจานนำได้เลยค่ะ
ไปค่ะ
แต่เคยได้ยินมาว่าคนบอกว่าน้องไม่ชอบทานไก่แต่อันเนี้ย
แต่แบรนด์นี้เขาทานนะ
เป็นไก่เขาทานอยู่ไหนคะตอนนี้น้องอุ้ย
ไปเดี๋ยวพาไป
น่าจะตรง
มุมประจำเขาดีกว่า
โอ้ใช่
พาไปดูกันค่ะว่า
มุมโปรด
น้องเขาจะอยู่กันตรงไหน
อุ้ยแฟนคลับเยอะมาก และตรงนี้คือ
ทัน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 
อุ้ย เราต้องทักทายยังไงดีคะเราต้องถอนสายบัวหรือว่าเราต้องลูบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ตอนนี้ท่านเขาอยู่มุมโปรดยังไงคะพี่ลูกจันทร์คือเขาอยู่มุมนี้ทุกวันหรือว่า
ทุกวันทุกวันค่ะถ้าใครๆอยากเจอน้องก็คือมาหาตรงนี้ได้เลย
ท่านไม่สะทกสะท้านอะไรเลยตอนนี้นะคะ
ใช่
ก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ยคนเต็มไปหมดเลยแฟนคลับค่ะพักทายได้ค่ะ
แฟนคลับแฟนคลับ
เดี๋ยวให้พี่ลูกจันทร์เล่าหน่อยค่ะว่าความเป็นมาของเจ้าสุรเมียวนี่คือแบบเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงตั้งแต่เริ่มเลย
ตอนแรกเลยเนี่ยเท่าที่ทราบคือน้องจอนมาก่อนนะคะจอนเข้ามาอยู่ในพื้นที่ตอนช่วงที่เรากำลังก่อสร้างแต่ว่าเรามารู้จักน้องกันอีกทีหนึ่งเนี่ยคือมีครูท่านหนึ่งแกเจอน้องที่ลานจอดรถ
โอ้ ลานจอดรถด้านล่าง่ค่ะ
ใช แกก็เลยทักขึ้นมาคราวนี้ก็เลยทำให้ทีม training อ่ะแบบเฮ้ยที่นี่มีแมวเหรออะไรแบบเนี้ย แล้วหัวหน้าเราในตอนนั้นก็คือพี่เจี๊ยบสกุลพิษค่ะเพราะว่าเราจะได้มีแบบโค้ดในการเรียกน้องกันก็ตั้งกันว่าสุรเมียวค่ะก็เลยเป็นที่มาของชื่อ้
โอ พี่เจี๊ยบเป็นคนตั้ง
ใช่แล้วค่ะ
อยากจะถามพี่ลูกจันทร์เพิ่มค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยตรงนู้นดีกว่าค่ะกับตรงไหนคะบันได
ให้ความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะไปค่ะ
ไปเมียอ้าวหลับไปแล้วอะดูดิ
เป็นทั้งทาสหมาทาสแมวทุกชนิดที่บ้านเลี้ยงหมาค่ะ จริงๆแล้วทุกวันก็จะมาเจอส้มๆใช่
จะต้องเจอไง น้องเป็น CEO ตัวจริง
ใช่
ตอนนี้เนี่ยเจ้าส้มกำลังพบปะแฟนคลับแบบอุ่นหนาฝาคั่งมากนึกว่ามีงานแบบ meeting อะไรบางอย่างนะคะพี่ลูกจันทร์
ถูกค่ะ
เราก็เลยปล่อยให้เขาอยู่กับแฟนคลับไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาคุยกับพี่ลูกจันทร์ต่อเมื่อกี้ได้ทราบแล้วว่าทำไมน้องของเราถึงชื่อสุรเมี๊ยวจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนจะบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้อยู่ด้านในตัว Air Asia Academy แต่ว่าอยู่ด้านนอกที่แบบร้อนๆหน่อยแล้วก็เดินเล่นไปมาอยู่บริเวณนั้นนานพอสมควรไหมคะพี่ลูกจันทร์กว่าที่น้องจะได้เข้ามา
อ่า โอ้ประมาณ6เดือนค่ะ6เดือนนับจากช่วงที่พวกทีมครูนะคะได้พบกับน้องส้มนะคะแล้วก็ช่วงประมาณกันยายนเนี่ยเขาเริ่มมีสัญญาณของการป่วย เขาเริ่มมีสัญญาณแต่เขาก็ยังคงใช้ชีวิตข้างนอกความเรียบร้อยของเขาก็คือเขาไม่เคยฝ่าฝืนที่จะเข้ามาข้างในเลยคือ
อุ้ย
ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็พาไปหาหมอกันเองนะคะรักษาไปเรื่อยๆเบื้องต้น
ค่ะ
จนได้รู้ว่าเขาเป็นโรคเกี่ยวกับรากินเนื้อ นะคะก็รักษาตอนหลังมันก็ค่อยๆลามแย่ขึ้นเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งค่ะก็คือนายเนี่ยมาทำงานที่นี่นะคะแล้วก็นายก็คือวันนั้นเป็นพี่ต๊อกค่ะพี่ต๊อกเนี่ยแกเดินมาถึงตรงหน้าประตูแล้วน้องอ่ะก็นอนอยู่
อุ้ย
นอนก็สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะตอนนั้นเนี่ยน้องใส่โดนัท
ใส่โดนัทด้วยไหมคะ
เพราะว่าอยู่ในช่วงของ process การรักษา นะคะแล้วพี่ต๊อกเขาก็ถามไถ่ถามอาการว่าแบบน้องเป็นยังไงอะไรทำอะไรอยู่รักษาอะไรยังไงอยู่แกก็ถามเสร็จปั๊บแกก็เดินไปแกเดินออกไปได้ประมาณ3 ก้าวแกเดินไปละอยู่ดีแกหยุดแล้วหันหลังกลับมามองน้องแล้วแกก็พูดใช่ค่ะเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าที่รักษาอยู่อ่ะมันยังไม่หายหรือว่ามันช้าหรือว่าถ้ามันต้องไปคอยคิวนานอ่ะให้ยกไปเลยเอกชน
อืม มองเจ้าเมียว อ่า
เอาให้แบบดีที่สุดอะไรเงี้ยถ้าต้องผ่าตัดเลยหรือว่าแบบต้องเร่งคิวขึ้นมาเป็นคิวด่วนแล้วมันมีค่าใช้จ่ายอ่ะก็คือให้ทำเลยแล้วก็ให้เอาบินมาเบิกแก
อุ้ย
แล้วพอพี่ตอกพูดเสร็จก็คือน้องอ่ะลุกขึ้นจากที่นอนชิดประตู
จากตรงค่ะ
ใช่แล้วก็เดินไปหาพี่ต๊อกแล้วก็ไปนั่งที่เท้า ไปนั่งที่รองเท้าแกก็คือพนักงานก็คือเห็นพร้อมกันหมดเลยวันนั้นตกใจค่ะ
ตกใจ
คือตั้งแต่นั้นมาเนี่ยน้องก็ได้เข้ามาอยู่ข้างในจะบอกว่าไม่ใช่แค่พี่ต๊อกนะคะที่เป็นคนอนุญาตให้น้องเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่ข้างในค่ะ
เข้ามา ค่ะ
ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเลยค่ะโดยไม่ได้นัดหมายระหว่างพี่ต๊อกกับพี่โจไม่ได้นัดหมายกันเพราะว่าพูดกันคนละวาระคนละโอกาสพี่โจเนี่ยมาในงานเลี้ยงปาร์ตี้แล้วแกถามคำแรกเลยแกถามว่า
ไม่ได้นัดหมาย
แมวอยู่ไหน คือเจอหน้าพนักงานคือยังไม่ได้
ไม่ถามถึงพนักงานแล้ว
ทักทาย ก็เลยบอกว่าอ๋อเอาไปเก็บไว้ที่โรงแรมแมว เขาก็ถามว่าทำไมต้องไปเก็บที่โรงแรมแมว
เป็นอะไร
พี่โจก็เลยบอกว่าทำไมไม่ให้เขาอยู่ข้างใน ผมให้เขาอยู่ข้างในได้ นี่ก็เลยบอกว่าฮะอ๋ออันนี้คือคุณโจอนุญาตให้น้องอยู่ข้างในเหรอคะอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า ได้เดี๋ยวผมบอก Facility เอง แกอยากให้แบบน้องอ่ะอยู่ในพื้นที่ที่มันปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สะอาดตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลยได้อยู่ข้างใน
หุยเรียกได้ว่าคือเหมือนแบบตกทุกคนคือทุกคนเป็นทาสสุรเมี๊ยวหมดเลย
โดนไปทั่ว
ผู้บริหารของเรา CEO ของเราคนที่มาที่ศูนย์ training ของเราที่นี่ก็เป็นทาสหมดเลยเนาะพี่ลูกตาลเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะไม่รอดเลยสักราย
สามคำเกี่ยวกับสุรเมี๊ยว
หายตัวเก่งหน้าจกพุงค่ะ
ตัวใหญ่มากครับ
นอนทั้งวัน
ตัวใหญ่มากเราทั้งวันที่พี่ปะวะอะต่อ
เธอมันร้ายค่ะ ตุบตับมาก น่ารักจัง น่ารักจังพี่ใช่ปะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับครูแอมค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้ครูแอมแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหรือว่าไม่เป็นทางการก็ได้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอากึ่งทางการแล้วกันเนาะดร.
<laughs> กึ่งทางการได้ค่ะ
วัชรวัฒน์ปิยรัตนมงคลนะครับ ก็เป็นครูใหญ่เนาะอยู่ที่นี่
ค่ะครูใหญ่
ที่ไม่ใช่อาจารย์ใหญ่นะ
อาจารย์ใหญ่หรือครูใหญ่คะ
ครูใหญ่ก็พอนะครับยังไม่ถึงเวลาเป็นอาจารย์ใหญ่เนาะ
อ๋อค่ะครูใหญ่ ค่ะ
โอเค
<laughs> พอมีน้องเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ยพอท่าน CEO ของเราอนุญาตแล้วเนี่ยบรรยากาศของที่นี่มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมคะพี่แอม
เราเห็นหนึ่งอย่างเลยคือ ที่นี่มัน lively ขึ้นนะ แล้วก็เรานอกเหนือจากที่นี่เนี่ยมันเป็นสถานศึกษาเนาะเราดูแลผู้โดยสารนะเพราะฉะนั้นจิตใจของการที่ทั้งมีความเป็น Family และการดูแลผู้โดยสารนะมันสะท้อนออกมาชัดขึ้นเมื่อเรามีส้มเนาะคือเจ้าสุรเมียวเนี่ยมันเป็นขวัญใจทุกคนจริงๆอ่ะเวลาใครจะมี schedule ว่าต้องมา train อ่ะ
ค่ะ
จะเริ่มแล้วว่าเวลาไปเดินตลาดจะต้องซื้อของ
ใช่ใช่ใช่
ซื้อขนมซื้อแบบอาหารหรือบางทีเขาก็จะติดต่อพระพี่เลี้ยงเนาะ
ว่าพี่เลี้ยง
ว่า อาหารหมดยังหรือตอนนี้น้องน้ำหนักเท่าไหร่เพื่อจะได้กะไซส์ชุดได้ถูกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า costume เขาเยอะมาก มีความยิงมีความยิงพัชราภามาก
แล้วน้องเขามีวีรกรรมอะไรแสบๆบ้างไหมคะครู
วีรกรรมแสบคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่วีรกรรมที่เซอร์ไพรส์เราเช่นตอนกลางคืนเดินตรวจตึก นี่เรื่องจริงนะเนี่ยแล้วมาดูวงจรปิดก็คือเขาจะเดินตามรปภ.ไปตามตึกต่างๆเข้าออกลิฟต์ได้ คือพอเปิดลิฟต์ปุ๊บรปภ.เดินเข้าแล้วเขาต้องเดินตรวจตึกตามชั้นนะครับพอเขาเดินฝั่งนี้นะเขาจะเดินวนมาแล้วก็มาเจอเขาอารมณ์แบบฉันเช็คแล้วฝั่งนี้
ใช่ไหม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าช่วยอะไรได้บ้างนะโอ้แต่ไปตรวจตึกกับเขา
หวาน
ไปตรวจพื้นที่กัน ยังมีแรงเดินอยู่แล้วอ้วน ไปวิ่ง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 เร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
แล้วกลายเป็นสิ่งที่ดีมากคือเขาให้ความอบอุ่นนะหมายความว่าอย่างเช่นน้องรปภกะดึกอะ
เหงาเงาเนาะ
คือได้มีเพื่อนอะแล้วเขาก็ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยคือเราได้เห็นภาพคือผมมาดูวงจรปิดแล้วแบบ ดีจังคือมีเขาก็เหมือนมีเพื่อนอะ
ก็คือเวลาเดินตรวจบริเวณพื้นที่อะค่ะเขาจะไปด้วยตลอดกลางคืนบางทีไปเดินล็อกตึกอย่างเงี้ยเขาได้ยินเสียงกุญแจเขาจะวิ่งตามมาแล้ว ใช่ค่ะ ทุกวันแบบไม่ต้องเรียกก็มาแล้ว บางทียังคิดเลยว่าถ้าไฟไหม้ก็จะหอบน้องออกไปเลย <laughs> อย่างแรก
เรามาพูดถึงฝั่ง AirAsia กันบ้างครูแอมคะในอนาคตเราจะมีแบบว่าหรือว่าช่วงนี้แหละเรามีเส้นทางไหนของ AirAsia บ้างไหมคะที่แบบว่าจะไปเที่ยวไปดูสัตว์
หลายๆ destination อย่างเช่นเชียงใหม่เนี่ยก็มีสวนสัตว์เนาะถ้าเส้นทางดูสัตว์เนี่ยมันง่ายแหละแต่เส้นทางที่เราจะไปแบ่งปันความรักเหมือนที่เราได้มาเจอสุรเมียวแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากกอดเราอยากอุ้มเชื่อไหมครับว่ามันมีเส้นทางภูเก็ตเนี่ยแนะนำเลยนะครับคือนอกจากบินไปแล้วได้ท่องเที่ยวแล้วเนี่ยลองแวะไปที่มูลนิธิซอยดอ
โอ้
ซึ่งไม่ไกลจากสนามบินด้วยมีน้องๆที่น่ารักเยอะมากนะครับแต่เขาโดนทำร้ายมาหรือเขาอาจจะไม่ได้รับความรักเต็มที่อย่างที่สุรเมียวได้รับ
ก็ถ้าอยากจะแบบไปดูเส้นทางที่ครูแอมบอกก็เดินทางกับ AirAsia ได้เช่นเดียวกันนะคะ
แล้ว flight ภูเก็ตเยอะมากนะจ๊ะพูดเลย
เยอะมากทุกชั่วโมงเลยค่ะ อยากให้ครูแอมฝาก AirAsia เลยดีกว่า
ก็อยากให้พวกเราเนี่ย Pet Lover ทั้งหลายเนาะออกไปสำรวจเส้นทางใหม่ๆดูบ้างนะครับและนอกเหนือจากนี้เรามีสถาบันฝึกอบรมที่เป็นของสายการบิน แล้วเราก็เชื่อว่าเราเป็นหนึ่งใน Premier Aviation Training Center ที่ไม่ได้สอนเฉพาะวิชาที่เกี่ยวข้องกับการบินนะครับเรามีหลักสูตรเยอะแยะมากมายเลยอยากชวนละมาเยี่ยมน้องสุรเมียวของเราได้นะครับระหว่างที่พวกเราเนี่ยได้มาฝึกอบรมกันที่นี่ได้มาพัฒนาตัวเองกันที่นี่แต่บอกไว้ก่อนว่าสุรเมียวเนี่ยคือเขารักคนนะยังไม่พร้อมที่เขาอยากจะแชร์หมายความว่าไม่พร้อมที่จะไปเจอสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆเนาะด้วยความที่ที่นี่เนี่ยอาจจะด้วยความที่เป็นสถานศึกษาด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเอาน้องหมาน้องแมวมาเยี่ยมได
กับ มาเยี่ยมใช้
นะครับเพราะฉะนั้น่ขอให้ตั้งใจมาเจอสุรเมียวก่อนนะครับแล้วก็ ในอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเยี่ยมน้องได้มา train ที่นี่ได้นะครับมาดื่มกาแฟมาชมสถานที่ได้ครับ
เห็นบอกว่ามีเรื่องราวของการแบบมาบนกับน้องมาขออะไรจากน้อง
อ้าวรู้ด้วยจริงๆคืออันนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบฮะจริงเหรอ
ที่แบบ
คือน้องก็มาถามเลยว่าพี่คะ น้องส้มเนี่ยเขาชอบอะไรนี่ก็เลยบอกว่าก็ชอบทุกอย่างเลยค่ะอะไรเงี้ยกินได้หมดไม่โอน้องโอเคทำไมหรอเขาก็บอกว่าหนูอ่ะตอนมาสัมภาษณ์ที่เนี่ยกระซิบขอกับน้องส้ม
กินได้หมด
หนูว่าอยากมาอยู่ที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยถ้าได้พี่ได้มาอยู่ที่นี่นะพี่จะเอาของที่หนูชอบอะมาฝากได้งานที่นี่ค่ะแล้วสุดท้ายก็คือเอาของมาแก้บนน้องส้มค่ะ
เนี่ยนอกจากความสบายจงสบายใจก็ยังเป็นแบบที่พึ่ง
ใช่หรือว่าทำงานแบบวันนี้รู้สึกแบบงานหนักงานเหนื่อยงานเหน็ดเหนื่อยลงมาฮิวจิตฮิวใจกอดไปหนึ่งป๊าบมีแรงกลับไปทำงานเลยค่ะ
จะบอกว่าเป็นพลังอย่างหนึ่งของสัตว์เลี้ยงที่เราดูแลอยู่
นี่ก็เป็นขาประจำมาฮิวตลอด
กับประจำแต่ตีห่างแล้วนะตอนนี้ตีห่างแล้ว ตีห่าง และตอนนี้นะคะมินอยู่กับครูเจมส์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจมส์นะคะ เป็นคุณครูอยู่ที่นี่ค่ะ
สอนแบบดุมากนะ
สอน ใจดีที่สุด
จะบอกว่าพี่เจมส์เนี่ยจริงๆก็คืออยู่ที่ตึกนี้มาก็จะเจอกับเจ้าเมียวตลอดอยากให้พูดถึง่วีรกรรมแสบอะไรของน้องค่ะเรื่องลิฟต์อะไรนะคะหนูได้ยินว่าแวว
ใช เวลากัน ชอบขึ้นลิฟต์ เวลาแบบอยากไปชั้นไหนขี้เกียจเดินก็ขึ้นลิฟต์ก็คือไปยืนจ่ออยู่หน้าลิฟต์แล้วก็ร้องให้
ให้คนกดให้
คนกดลิฟต์ นี่ถ้ากดเองได้คงกระโดดกดแล้ว
ขอเข้าตึกได้ไหม
ประตูกำลังปิดค่ะ Doors are closing. Please keep clear.
น้องส้ม
ชั้นหนึ่ง First floor.
พี่เจมส์คะแล้วตั้งแต่เจ้าสุรเมียวเข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ยแบบบรรยากาศใน Air Asia Academy ของเรามันแบบเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ก็มีสีสันมากขึ้นใครๆเข้ามาก็จะต้องถามหาก่อนเลยว่าพี่เจมส์น้องอยู่ไหน
เป็นพูดยังไงดีเป็นศูนย์กลางของคนที่นี่ด้วยเนาะพี่เจมส์เนาะ
ใช่ ใช่
ถ้าเรากินหนูเราจะกินพิษของหนูเข้าไปด้วยนะ น้องส้มเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจที่คุณแม่ถามไหมครับ ไหน ไหนตุ๊กตาแมวส้มจะนอนอย่างเดียวเลยนะ หืม ไหน หืม
สามคำเกี่ยวกับสุรเมี๊ยว
มีเปียกไหม
น่ารักครับ
ใจละลายฉันเห็นนะข้างหลังอะฉันเห็นนะ
ส้มอ้วนมากนอนอยู่อย่าง
อยู่เป็นเกิน เจ้าส้มส้ม
มาขยำไอ้เต้าอ้วงไอ้เต้าส้ม
ตองแตงหาย
เห็นไงเห็นทุกวัน <laughs> นอนอยู่ตามโซฟาต่างๆของทางร้าน
น้องค่อนข้างป๊อปไหมคะที่
โอ้โหที่นี่ป๊อปมากค่ะใครมาแล้วไม่ทักน้องนี่ไม่ใช่มาไม่ถึง Air Asia
พี่มิ้นโดนแน่
ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย
อุ้มได้ไหมลูกแต่นางก็จะไม่ค่อยชอบให้อุ้มนางจะแบบกาแฟ เหมียวมองกล้องลูก ค่ะเดี๋ยวให้ครูต่อแนะนำตัวเล็กน้อยค่ะ
พี่เต๋าจาก Air Asia Academy นะฮะก็เต๋าก็ดูแลในเรื่องของการฝึกอบรมพนักงานในส่วนของฝั่งทักษะทางสังคมที่นี่เนาะ
แล้วพี่เต๋ามีความประทับใจอะไรกับน้องบ้างคะ
แมวตัวนี้เป็นแมวที่แปลกมากเลยถึงแม้ว่าเราจะจับป้อนยาแล้วมันจะรู้สึกรำคาญอย่างก็ตามแล้วมันจะร้องโวยวายเหมือนจะตายเลยแต่ไม่เคยกางเล็บใส่ใครเลย
ไม่เคยสวบน้องนี่เขามีแบบวีรกรรมแสบๆอะไรบ้างไหมที่แบบพี่เต๋าอยากเล่าให้เราฟังอะค่ะ
ความแสบใช่ไหมจ๊ะ บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีนกที่มา ถ่ายทับถ่ายเอาไว้เนาะ
เป็นอึนกใดๆ
ใช่แล้วยายนิกก็ชอบไปดมตรงนั้นตรงนี้ปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทำให้ติดเชื้อในโพรงจมูกจมูกก็เลยแบบบวมโตขึ้นมา
ใช่ มีช่วงหนึ่งที่เขาเป็นจมูกบวมโตนานเลยค่ะ
ตอนแรกก็คือเฮ้ยเป็นกลายเป็นจากแมวไทยเป็นแมวฝรั่ง
เพราะว่า
ดั้งมันจะเริ่มโด่งไปเรื่อยๆนะฮะแต่สุดท้ายเนาะก็ได้คุณป้าหมอมาช่วยนะได้รับการดูแลโดยผู้ใหญ่โดยคนข้างในหลายๆท่านเนาะ
แล้วเรื่องวิธีการดูแลเจ้าเหมียวล่ะคะพี่ลูกจันทร์แบบประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหาร
จริงๆก็ถือว่าต้องบอกว่าช่วยกันดูแล
ช่วยกันหมด
นางก็จะทำแบบนางรู้เวลาได้เวลาปั๊บเที่ยงกว่าๆเนี่ยเขาจะวิ่งไปที่ฟอนต์ไปรอตรงตู้อาหาร
โอ้
ไปลองตู้อาหารรู้แล้วก็คือแบบร้องเรียกถ้านุชเดินผ่านก็จะแบบนุช หิวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พูดคำนี้นะ
แต่เรารู้ว่าเขามีความแบบต้องพูดว่าหิวแน่เลย
ใช่ใช่รอสักครู่นะคะ
และไหนบอกไม่ชอบกินไก่วันนั้นเอาไก่มาให้ไหม
แสดงว่าของที่นี่อร่อย
ถูกค่ะ
น้องส้มเอาไหม เอาไหม วันหนึ่งก็กินประมาณ 3-4 ซองได้
อุ้ยก็เยอะอยู่นะ
ก็เยอะอยู่
แต่ว่าเขาต้องเดินตรวจตากลางคืนมินว่าโอเค
ใช้แรง
ออกกำลังกายทุกวัน
คนลุมนางเลย
โอ้อีกแล้ว
ดู
ไม่ขาดสายมาเยอะมาก
คือวันๆชีวิตเขาเป็นแบบนี้
อยากให้พี่ลูกจันทร์ช่วยแชร์แบบว่าเรื่องราวของรูปบ้างดีกว่าพี่ลูกจันทร์มีแบบรูปไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
รูปที่ถ่ายกับ CEO ค่ะ คือรูปวันที่พี่ต๊อกบอกว่าให้พาเขาไปรักษาให้ดีที่สุด
รับเป็นลูกแล้ววันนั้น
ให้พาไปวันนั้นน่ะเป็นหนึ่งรูปที่ประทับใจที่เห็นเขาว่าเดินไปนั่งที่เท้านาย
อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยในเทปนี้เนี่ยเราก็ได้มีการไปเก็บภาพประทับใจของแต่ละคนด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขามีภาพที่น่าประทับใจของสุรเมี๊ยวอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องๆลูกเรือแบต109ค่ะ ตอนไหนใครมีรูปอะไรมาโชว์ได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ หลับตลอดเวลา
หลับตลอดเวลาเนาะ
ทำได้อยู่
น่ารักมากเลยไหนกันต่อไปคะ
น้องนอนอยู่เหมือนกัน
น้องนอนหันหน้าหนีเลย
น้องไม่สนใจ
นอนไม่หยุดเลยค่ะ เชื่อไหมว่าจริงๆวันหนึ่งเนี่ยแมวเนี่ยเขานอนกันประมาณแบบวันละ20 ชั่วโมง 18-20 ชั่วโมง
ใช่แล้วก็พอเริ่มไม่ได้ค่าตัวก็จะเริ่มวีนอาหารก็ไม่มียังจะมาถ่ายอีก
เหมือนตอนนี้ค่ะ ค่าตัวก็ไม่มีต่อกันเลยค่ะนี่อันนี้มีความอ้วงแบบไอ้เต้าอ้วงเนาะไอ้เต้าส้มแบบตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างงี้น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะไหนของเราเป็น
ไปทุกมุมเลยลูก
ไหนต่อไปจะ
เซลฟี่กับน้องค่ะ
สำหรับพี่น้องแบบหลับตาแล้วก็
ใช่ทิ้งตากแดด
ตากแดดด้วยแล้วถ่ายรูปด้วยขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้แอบถ่ายตอนน้องหลับเหมือนกันค่ะพอถ่ายตอนตื่นแล้วน้องเดินหนี
น้องเดินหนีเชื่อไหมว่าเมื่อกี้เนี่ยประมาณแบบเกินครึ่งแล้วนอนหมดเลย
น้องหลับ
อันนี้มาเทพเจ้าค่ะ
เทพเจ้าอันต่อไปอุ้ยอาบแดดที่พื้น น้องแบบน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะคือทุกอิริยาบถของส้มก็คือทุกคนจะเก็บไว้มาเลยค่ะ
ยอมให้จับนะ
เกาค่ะ
น่ารักมาก
น้องไม่จอยค่ะน้องไม่จอย
น้องไม่จอยจะบอกว่าเมื่อก่อนที่เขาเคยเป็นโรคเชื้อรากินเนื้อตรงจมูกนี่แหละเนี่ยจะเห็นไหมว่าอันนี้รูปนี้ชัดมากเลยนะจะบอกว่ารูปนี้เนี่ยยังเห็นเลยว่าเขามีความแบบเหมือนจะไม่ได้จมูกแมวทั่วไปแล้วแต่จ้าคนสุดท้ายต้องฟังนะจ๊ะ นางง่วงเหมือนหนาวเหมือนอยู่เมืองอ๋อเหมือนพี่ น้องเขาหนาวเหมือนตอนนี้เหมือนอยู่เมืองหิมะเดี๋ยวแบบหนาวไม่ไหวนะคะน่ารักมากๆเลยขอบคุณนะคะ ถามพี่ลูกจันต่อค่ะว่าแล้วสมมติถ้าเราเนี่ยสื่อสารในภาษาเดียวกันจริงๆเข้าใจกันนะพี่ลูกจันคิดว่าเขาแบบเขาอยากพูดอะไรกับเราคะ
ขอบคุณ Air Asia นะที่รักเรา
ไปข้างหลังพอดีเลยไม่ได้ tie-in แต่อย่างใดนะคะเพราะน้องอยู่ที่นี่แล้วถ้าพี่ลูกจันพูดกับเขาได้เนี่ยอยากจะพูดว่าอะไรบ้างคะพี่ลูกจัน
ก็อยากจะบอกเขาว่า ก็ขอให้เขาน่ารักแบบนี้ค่ะ ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้ช่วยกันทำมาหากินนะคะ
อ๋อ
เวลามีพี่ๆน้องๆ หรือว่าจะเป็น ท่านใดที่เข้ามาใช้บริการอาคาร ก็ขอให้เขา warm welcome แบบนี้ค่ะ ตลอดไป
แล้วเมื่อกี้เราคุยกันค่ะ ตอนนี้เนี่ยเจ้าสุรเมียวเนี่ยเขามีช่องทางการติดตามแล้ว พี่ลูกจันทร์ฝากหน่อยค่ะ ตื่นเต้นมากเพิ่งสร้างเลย
จริงๆเพิ่งสร้างค่ะครูเต่าเพิ่งสร้างให้นะคะ ฝากติดตามสุรเมียวด้วยนะคะ
จึ๊บ
ตามนั้นนะคะ ตามไปเลย
ตามไปเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ลูกจันทร์มากๆเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นกับสุรเมียวต่อนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอเคไปค่ะ
แต่มีอีกสถานที่ที่อยากจะแบบว่าอยากมาสัมภาษณ์เขาสักนิดนึงเพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่สนามบินดอนเมืองเป็นออฟฟิศเลย ซึ่งเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ อยู่ทีม PR ค่ะ Communication สื่อสารองค์กรของ Air Asia
ซึ่งเราก็อยู่ที่นู่นกันแต่อยากรู้ความโด่งดังของเจ้าสุรเมียวว่าแบบไปถึงนู่นได้อย่างไร
โอ้
ตรงนู้นเขาพูดอะไรกันบ้าง
ได้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าที่สุดถามว่าทำไมที่สุดเพราะขนาดแนนอะอยู่ตรงสนามบินดอนเมืองใช่ไหมคะ
สุด อื ม
คือยังได้รับรู้เรื่องราวของเขาตลอดเวลา
อ่า
อันดับ ส่วนตัวเนี่ยรู้จักเพราะว่ามา train แล้วเห็นว่าน้องนอนกลิ้งไปกลิ้งมาก็มาจับเล่น แต่ทีนี้ในวันที่เราไม่อยู่เราก็ยังได้รับรู้เรื่องของเขาเพราะว่าใครที่มีมา
อืม
train หรือมาเล่นอะไรที่เนี่ย
อืม
พอเขามาปุ๊บพอพักหนึ่งไลน์ในกลุ่มดังแล้วเตื้อดึง
ตึงนึง
ส่งรูปน้องมาส่งคลิปมาเดี๋ยว
อืม
นี่มาเจอน้องด้วยแต้มบุญสูงใครเจอน้องถือว่าแต้มบุญสูงนะคะ
โห
สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ประจำแต้มบุญคือแบบที่สุดแล้วเจอปุ๊บหมดแล้วแต้มบุญชาตินี้เราใช้ไปแล้ว
อืม ใครอยากแบบสปอนเซอร์น้อง
ก็
ยังไงคะ
เดี๋ยวทำ QR code เดี๋ยวทำ QR code ยัง
ยัง
ไม่ถึงจุดนั้น
ติดต่อฝ่าย PR ได้เผื่อน้องจะรีวิวอะไร
อ๋อเหรอคะถึงจุดนั้นแล้วอ๋อ
แมวเลียเข้าได้ที่นอนเบาะ
แมวเลีย
ยารักษาครีมนี่
อาหารเอ่ยขนมเอ่ย
ให้น้องเต้นใน TikTok
ใช่แบบชุดสวยๆอยู่ดีน้องอยากเต้นแบบโชว์พุงไปไกลละยัง
อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าวันนี้เราสร้างเพจสุรเมียวแล้วค่ะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไปไกลแล้วเหรอ
ขอบคุณมาก แล้วมึงบอก30 วิ